ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้รวบรวมประมูล และเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ Add Line ID @hmq0599t อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ พบกับพระเครื่องพุทธคุณดีของขลังเด็ดเครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรกันนั้น ไปรับชมกันเลยครับ ทราบกันไหมครับว่า พระรอดกับพระคงนั้น เคยอยู่บนคอนายกทักษิณชินวัตร น้องชายของพันตำรวจโทดร.ทักษิณชินวัตร คือนายพายัพชินวัตรซึ่งเป็นที่รับรู้กันอย่างกว้างขวางในวงการนักสะสมพระเครื่อง ว่านายพายัพเป็นคนที่ชื่นชอบและนิยมสะสมพระเครื่องมานานแล้ว และมีพระเครื่องยอดนิยมอยู่ในความครอบครองมากมายทั้งพระสมเด็จพระกิ่งปวเรศ แต่เขาเคยออกมาเปิดเผยว่า โดยส่วนตัวนั้นแขวนเดี่ยวเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญ วัดกลางบางแก้วจังหวัดนครปฐมรุ่นแรก เนื้อทองคำมานานแล้ว พอรู้สึกถูกโฉลก โดยมีหลักง่ายๆคือ แขวนเพื่อให้เกิดความสบายใจเป็นเครื่องเตือนสติ โดยไม่ได้แขวนพระมีราคาหรือทำให้มีปาฏิหาริย์แต่มีเคล็ดลับว่าถ้าอยากรู้ว่าพระเครื่ององค์ไหนขลังไม่ขลังให้แขวนเดี่ยว อย่างน้อย 7 วัน และเขายังบอกอีกว่า โดยส่วนตัวเคยจัดชุดพระเครื่องให้พันตำรวจโททักษิณชินวัตรขณะนั่งดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่ 23 ของประเทศไทย ไปพกพาบูชาติดตัวประกอบด้วย พระพุทธชินราชใบเสมาพิมพ์ใหญ่ พระรอดลำพูนพระคง และเหรียญครูบาศรีวิชัย เพราะซึ่งส่วนใหญ่พันตำรวจโททักษิณชอบพระเครื่องของทางภาคเหนือมากกว่าพระจากภาคอื่นๆ พระชินราชใบเสมา เป็นพระกุเก่าที่นับว่าเป็นหนึ่งในพระยอดขุนพลที่ได้รับความนิยมอย่างสูง ค้นพบที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร เมืองพิษณุโลกที่ประดิษฐานพระพุทธชินราชและแหล่งพระเก่าแก่มากมายที่มีชื่อเสียงอาทิ พระนางพญาวัดใหญ่ พระท่ามะปราง พระอัฏฐารส พระชินสี พระพุทธชินราชใบเสมา มีการแตกกู่ณ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุหลายต่อหลายครั้งประมาณปีพ.ศ. 2440 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 เสด็จเมืองพิษณุโลกได้มีประชาชนนำมาทูลเกล้าถวายและองค์ทรงแจกจ่ายไปยัง พระสงฆ์นิกรที่ติดตามเสด็จอย่างถ้วนหน้า นอกจากนี้ยังพบที่พระพิมพ์นี้ที่กรุพระปราง กรุอัฏฐารส กรุเขาสมอแคลง กรุพรหมพิราม กรุเขาพนมรุ้ง แต่ค่านิยมก็ลดหลั่นกันไปแต่ที่นับว่าเป็นที่นิยมมากที่สุดก็คือพระชินราชครับใบเสมา กู่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุครับผม ส่วนพระรอด นั้นเป็นนามที่ผู้สันทัดรุ่นก่อนเชื่อกันว่า เรียกตามนามพระฤาษีผู้สร้างคือพระฤาษีนารทะ หรือพระฤาษีนารอด พระรอดคงเรียกตามนามพุทธรูปศิลาองค์ที่ประดิษฐ์อยู่ในวิหารวัดพระมหาวันที่ชาวบ้านเรียกว่าแม่พระรอดหรือ พระรอดหลวง ในตำนานว่าคือพระพุทธสิขิปฏิมาที่พระนามจามเทวีอัญเชิญมาจากกรุงละโว พระรอดมีการขุดพบครั้งแรกราวต้นรัชกาลที่ 5 แต่ที่สืบทราบมาได้จากการบันทึกไว้ของท่านอธิการทาเจ้าอาวาสวัดพระคงฤาษีในขณะนั้นและอาจารย์บุญธรรมวัดพระมหาธาตุหริพุทธชัย ว่าในปีพ.ศ. 2435 พระเจดีย์วัดมหาวันได้ชำรุดและพังทลายลงบางส่วน ในสมัยนั้น เจ้าหลวงเหมพินทูไพจิตรทางวัดได้มีการปฏิสังขรณ์องค์พระเจดีย์ขึ้นใหม่ ในครั้งนั้นได้พบพระรอดภายในกรุเจดีย์มากที่สุด พระคง พบครั้งแรกที่วัดพระคงฤาษีจึงถูกขนานนามว่าพระคงพุทธลักษณะพระประธานประทับนั่ง แสดงปางมารวิชัยขัดสมาธิเพชรอยู่บนฐานรัตนบัลลังก์กับประกอบด้วยบัวลูกแก้วจำนวน 18 จุด บนกาวร่างกาวมีใบโพธิ์ทั้งสิ้น 20 ใบ มีทั้งชูก้านผิวสลวยเนื้อพระเป็นเนื้อดินเผาละเอียดบางองค์มีแร่ดอกมะขามองค์พระจะมีสีอ่อนแต่ไม่เหมือนกันอาทิสีพิกุลสีขาวสีเขียวสีหม้อใหม่ ส่วนพุทธคุณ กล่าวกันเป็นเสียงเดียวกันว่า เป็นเลิศด้านป้องกันพยันตรายนานับประการ รวมทั้งเสน่ห์ทางเมตตามหานิยมสูง เช่นเดียวกับพระรอด จึงไม่แปลกที่นายพายัพจะคัดสรรพระเครื่องระดับแนวหน้า มาขึ้นคอนายกรัฐมนตรี ผู้เป็นพี่ชายร่วมสายโลหิต แต่ไม่นานนัก พันตำรวจโทดร.ทักษิณชินวัตรก็ปลดออกจากคอทั้งหมด ไม่แขวนพระเครื่องแล้ว ด้วยให้เหตุผลว่ามีธรรมะแล้วจึงนำพระทั้งหมดบูชาไว้ที่บ้าน เพราะพระอยู่ที่ใจ ก็สุดแท้แต่จะคิดว่าพระอยู่ที่ไหนนะครับ พระจะอยู่ที่ไหนก็ได้ทั้งที่อยู่กายและอยู่ที่ใจ แต่ที่แน่นอนที่สุดเป็นสัจธรรมที่สุดคือ กรรมอยู่ที่การกระทำ หลายคนบอกว่าแขวนพระเครื่องเพื่อต้องการบุญญาบารมีขององค์พระและบารมีของครูบาอาจารย์เกจิอาจารย์ผู้สร้างผู้เสก มาช่วยคุ้มครองทำให้เกิดปาฏิหาริย์ช่วยให้แคล้วคลาดปราศจากอันตราย พระองค์นั้นอาจจะมีมูลค่าหลักร้อย หลักสิบ หลักพัน หลักแสน และหลักล้าน หรือหลายสิบล้านเลยก็ว่าได้ แต่ท้ายที่สุด คุณพระก็ไม่อาจจะคุ้มครองให้รอดพ้นจากความตายไปได้ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในวันนี้ ในครั้งต่อไป Eager of Know จะนำเสนอเรื่องอะไรกันนั้น โปรดติดตามรับชมกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งสำหรับวันนี้สวัสดีครับ